ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของ อ่าวิธีการเปลี่ยนผ้าดิสเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าดิสเบรกยังไงเปลี่ยนแล้วให้ล้อหมุนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกตินะครับอ่าก็มีเพื่อนๆอ่าช่างหลายๆท่านนะครับ บอกว่าถ้าอยากให้ล้อ อ่า หมุนลื่นนะครับ อยากให้ล้อหมุนลื่นนะครับ อ่าต้องถอดซีลออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซีลนะครับ ซีลกันฝุ่นในอ่าปั๊มเบรกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ซีลกันฝุ่นที่ดุมล้อหน้านะครับ ตรงจานดิสเบรกนะครับ แล้วก็ซีลกันฝุ่นอยู่ตรงที่ อ่าชุดเฟืองกระปุกไม้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็มีเพื่อนๆหลายท่านบอกให้ถอดออกนะครับ รับรองว่าล้อหมุน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับเพื่อนๆแต่คลิปนี้นะครับเราจะไม่ถอดซีลนะครับ เราจะอยู่ ครบทั้งหมดทุกชิ้นนะครับเป็น standard นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มทำการนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ รถคันนี้ อ่าซีลโช้คเกิดอ่ามีอาการรั่วแล้วก็น้ำมันไหล นะครับมาหาปั๊มเบรกนะครับ ไม่แน่ว่า อ่า ลูกยางปั๊มเบรกนะครับ จะบวมด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ถ้าซีลปั๊มเบรกบวมนะครับ มีโอกาสที่ลูกสูบจะติดแล้วก็รถนะครับ แล้วก็ รถจะมีอาการล้อหน้าฝืดนะครับเพื่อนๆนะครับ รถที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือฟีโน่นะครับฟีโน่รถหลายๆรุ่นใช้ปั๊มเบรกตัวเดียวกันกับฟีโน่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้ารุ่นใหม่กว่านี้ขึ้นไปจะใช้ผ้าเบรกของแกลนฟิลาโน่นะครับฟีโน่กับแกลนฟิลาโน่ผ้าเบรกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกเรามาถอดน็อตเบอร์สิบสองจำนวนสองตัวที่ นะครับคาลิปเปอร์นะครับที่คาลิปเปอร์เบรกก่อนนะครับสองตัวนะครับ ไม่แน่นนะครับไม่แน่นถ้าไม่เข้าสนิมเด้อ <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับเอาถอดออกมาก่อนนะครับ อ่าหลังจากที่ทำการถอดออกมานะครับ อ่า ยังบ่แล้วอยู่ครับพี่น้องนะครับถอดยังบ่แล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเสียงคือไปเร็วเสียเนาะนะครับ ขออภัยนะครับทุกวันนี้ช่วงนี้นะครับรถหาเสียงอบตอบจ นายกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับวิ่งผ่านก็เลยจำเป็นต้องปิดเสียงแล้วก็พากเอานะครับเพื่อนๆนะครับอ่ารถคันนี้ผ้าเบรกหมดนะครับสึกมากเลยกินจานดิสเบรกนะครับ อ่านะครับหลังจากที่เราทำการถอด อ่าปั๊มเบรกออกมาเราก็จะมาเจออ่าคลิปล็อกตรงนี้นะครับตรงที่มือชี้โดยปกติแล้วตระกูลฟีโน่จะมีคลิปล็อกอยู่สองตัวนะครับล็อกสลักผ้าเบรกนะครับไม่ให้สลักผ้าเบรกหลุดนะครับ อ่าเราก็ดึงออกมาเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับคลิปล็อกสลักผ้าเบรกเป็นตัวยังไงตัวน้อยๆได้พี่น้องนะครับ โดยปกติแล้วจะมีสองตัวนะครับแต่ตอนนี้หายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่ตัวเล็กๆนี่นะครับ เห็นไหมนะครับอยู่ที่มือนะครับจับอยู่ตอนนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับนี่ นะครับกิ๊บล็อกสลักผ้าเบรกนะครับ อ่าปกติมีสองตัวนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้อง นะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการดึงสลักผ้าเบรกออกมาก่อนนะครับหลังจากปลดกิ๊บไปแล้วนะครับ ดึงสลักผ้าเบรกออกมาตรงๆแบบนี้ถ้าไม่เข้าสนิมก็ออกง่ายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าดิน ขี้ตมโอกโลกเอ็กเลกอยู่แบบนี้เออนะครับ ถอดยากแน่นอนครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการถอดออกมาแล้วก็เอาไปทำความสะอาดนะ นะครับนี่โดยปกติแล้วจะมีรูแรกอยู่ตรงนี้นะครับรูจิ๊บล็อกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ารูแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รูที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมรูแรกอันนี้เป็นรูที่สองนะครับอยู่ตรงปลายนะครับเพื่อนๆก็จะใส่ไว้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันอ่าสลักหลุดนะครับแต่ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับเอานะครับไม่เป็นไรมีตัวเดียวก็ไม่หลุดนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็หาวิธีเอาผ้าเบรกออกก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขี้ตมโอกโลกเลยนะครับเพื่อนๆอ่าขี้โคลนเยอะนะครับทำให้อ่าผ้าเบรกฝืดผ้าเบรกติดนะครับเอาออกยากนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับผ้าเบรกนะครับอ่าออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอ่าทีนี้ก็นะครับเป็นขั้นตอนการเอาคาลิปเปอร์ออกนะครับ คาลิปเปอร์คือตัวใดหรือพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นสภาพผ้าเบรกที่หมดนะครับ คาลิปเปอร์คือตัวใดนะครับก็ตัวที่นี่แหละที่ผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับ อ่าต้องเอาออกนะครับเพื่อนๆคาลิปเปอร์ต้องเคาะออกให้ได้นะครับเพื่อนๆถ้าออกไม่ได้เบรกติดเบรกฝืดเบรกค้างนะครับจะทำให้ล้อฝืดตามไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับถอดคาลิปเปอร์ออกนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับลูกสูบเบรกออกเป็นเป็นอ่าทำความสะอาดปั๊มเบรกออกนะครับขัดลูกสูบเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะ อ่าเป็นลักษณะเหมือนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับสะอาดสะอ้านขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะครับอ่าตรงปลายนิ้วโป้งผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับมีจุดดำๆอยู่จุดหนึ่งนะครับ จุดดำๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ปลายนิ้วโป้งก็คือซิลกันฝุ่นนะครับเพื่อนๆ ไอซีลกันฝุ่นตัวนี้โผล่มาอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับสาเหตุที่โผล่มาก็คือ อ่า คนก่อนที่ประกอบนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกไม่ทำการล้างปั๊มเบรกดันเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆทำให้ซีลเกิดการฉีกขาดนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้หลังจากที่ผมทำการล้างลูกสูบเบรกไปแล้วผมก็จะ ใช้วิธีนี้นะครับนะใช้เหล็กงัดยางสองตัวงับเข้าหากันบีบเข้าหากันเพื่อที่จะดันลูกสูบเบรกคืนนะครับเพื่อนๆ อ่าผมจะดันลูกสูบเบรกคืนนะครับ นะครับก็ค่อยๆดันแบบนี้นะครับจริงๆอ่ะ ซีแคม ก็มีนะครับขี้เกียจเดิน นะครับอ่า ซีแคม กดก็มีนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่มีตัว ดี ไอ วาย ขึ้นมาสำหรับดันลูกสูบเบรกก็มีนะครับ แต่ว่าความขี้คร้านของคนแหละครับพี่น้องนะครับเครื่องมืออยู่ใกล้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลดแม่นบ่พี่น้องนะครับ อ่านะครับทำแบบนี้ก็สามารถยุบลูกสูบเบรกหรือว่าคืนลูกสูบเบรกเข้ากระบอกได้เหมือนกันนะครับ ด้วยเหล็กงัดยางสองอันนะครับ อ่า ปลายเหล็กงัดยางจะเป็นลักษณะตัว เจ อยู่แล้วนะครับ เอาตัว เจ หันหลังใส่กันแล้วก็บีบด้านบนเลยนะครับ เพื่อนๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่า ไม้ลูกสูบเบรกก็จะ ยุบเข้าไปในกระบอกสูบทีละนิดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ข้อดีของการใช้เหล็กงัดยางยุบนะครับ ข้อดีก็คือเราจะสามารถ ดูได้เลยว่าลูกสูบเบรกนี้นะครับ กลับเข้าสู่กระบอก แบบว่าเข้าง่ายๆหรือว่า เข้าแบบยากๆฝืดๆนะครับ เราจะรู้ได้เลย นะครับ <coughs> โอ้ขออภัยหลายพี่น้องนะครับว่าสร้างว่าเจ็บคอเถอะเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ผ้าเบรกเศษผ้าเบรกเก่าๆนี่แหละนะครับลองแล้วก็บีบลองแล้วก็บีบดันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อ้าวนี่นะครับงัดออกแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆงัดแยกตัวออกจากกันก็ได้นะครับก็สามารถยุบ ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ยุบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับลูกสูบเบรกนะครับแล้วก็จะทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านะครับ หลังจากทำการล้างไปแล้วนะครับกิ๊บตัวนี้มีทิศทางการใส่นะครับใส่ให้ถูกนะครับใส่ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเอาด้านยาวไปหาลูกสูบนะครับ ไม่ว่าของรถรุ่นไหนนะครับ อ่าแผ่นเพจรองผ้าเบรกนะครับแผ่นซับเสียงนะครับ แผ่นซับเสียงนะครับเวลากระโดดหลุมไม่ให้ดังก๊อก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 นะครับ อ่าต้องใส่ให้ถูกทางนะครับใส่ไม่ถูกเบรกติดเบรกค้างอีกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เราทำการล้างลูกสูบเบรกขัดคาลิเปอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เอาจาระบีทาแล้วก็ยัดเข้าไปใน อ่า ภายในเบรกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าลื่นไหมนะครับสามารถเอามือดึงออกได้ไหมนะครับเอามือดึงออกแล้วก็เอามือดันเข้าได้ไหม นะครับ อ่าเราต้องเช็คแต่ว่าเวลา เราอ่าสังเกตตอนดันเข้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าดันเข้าง่ายๆแบบนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปดึงออกนะครับมือเราดึงไม่ตรงนะครับมันจะจะมีการล้างก็เลยเป็นฝืดๆสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เช็คหลายๆรอบนะครับสามารถเอาออกเอาเข้าได้ก็ถือว่า การทำความสะอาดนะครับคาลิปเปอร์ผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับก็เอาผ้าเบรกมา ทำการประกอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ทำการประกอบเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ให้ดูหูตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็โยกดูด้วยนะครับว่าลื่นไหมนะครับบางที อ่าก็ไม่ลื่นนะครับบางทีไม่ลื่นก็อาจจะมีปัญหาเบรกติดได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับหลังจากนั้นก็เอาสลักมาสอดล็อกนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ สลักก็ทำการล้างเป็นที่เรียบร้อยก็เอามาทำการสอดล็อกผ้าเบรกนะครับอ่า นี่นะครับแล้วก็ใส่กิ๊บเข้าไปนะครับ เทคนิคการใส่กิ๊บนะครับ เทคนิคการใส่กิ๊บก็มีนะครับ เราจะใส่เข้าไปลายขวางก่อนนะครับ แล้วก็จะบิดให้ลงร่องนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย ผมจะใส่แนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะบิดให้ให้ให้เขาล้มลงนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็บิดนะครับ จะบิดให้ลงด้านไหนนะครับอ่าโดยปกติเขาให้บิดลงด้านด้านปั๊มเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับกิ๊บล็อกสลักผ้าเบรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ทำการประกอบเลย เพราะว่าได้ทำการล้างขัด นะครับ ล้างแล้วก็ขัดจานดิสเบรกออกไปแล้วนะครับทำความสะอาดที่รูจานดิสเบรกเป็นที่เรียบร้อย นะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะทำการประกอบเข้าไปนะครับ ทีนี้ นะครับ หลังจากที่ ประกอบเข้าไปเราก็จะมาทำการ test ดูนะครับ ว่าจานดิสเบรกนะครับถ้าไม่ใช่นะครับ ล้อหน้านะครับล้อหน้าดิสเบรกคันนี้นะครับ จะรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดจริงไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวทำการประกอบแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าก็มี เพื่อนๆหลายท่านนะติดขัดปัญหาเรื่องนี้แหละนะครับ อ่าล้อไม่ลื่นนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วล้อไม่ลื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็บางครั้งบางที อาจจะมาจากนะครับ เราทำความสะอาดคาลิปเปอร์อ่าไม่สะอาดนะครับทำความสะอาดลูกสูบเบรกไม่สะอาดนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการประกอบเข้าไปนะครับ ซีลยังอยู่ทุกตัวนะครับ ซีลกระปุกไม้ นะครับซีลดุมล้อนะครับ ยังครบนะครับเพื่อนๆนี่หมุนล้อแล้วก็เบรกดูนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เบรกนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง เลื่อนปืดเลื่อนปืดบอพี่น้องนะครับบ่ได้ถอดเลยสิ้นนะครับ ซีลยังอยู่ครบนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับเพื่อนๆบางครั้งบางที สาเหตุที่ล้อไม่ลื่นนะครับ อาจจะมาจากความสึกของจานดิสเบรกผ้าเบรกหนาเกินไป นะครับเพื่อนๆคาลิปเปอร์ติดขัดลูกสูบเบรกติดขัดใช้มือเบรกผิดรุ่นไม่ตรงรุ่นนะครับ ปั๊มเบรกบนค้างนะครับเพื่อนๆบางครั้งบางที อาจจะมีผลมาจากการไล่ลมเบรกไม่หมดนะครับ ไล่ลมเบรกไม่หมดบางครั้งบางทีล้อก็ฝืดนะ นะครับ บีบข้างบนก็ยังไม่ไม่ลงเลยก็มีนะครับเพื่อนๆถ้าไล่ลมเบรกไม่หมดก็มีผลนะครับเพื่อนๆนะครับ รวมไปถึงลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อที่ อ่าเสื่อมสภาพจระบีแห้งนะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับ ลูกปืนล้อก็มีส่วนนะครับทำให้ อ่าล้อหมุนไม่ราบลื่น นะครับ ถ้าลูกปืนล้ออ่าจระบีแห้งนะครับขาดสารหล่อลื่นแล้วก็ อ่าเพลาล้อคดก็มีส่วนนะครับเพื่อนๆเพลาล้อคดก็มีส่วนทำให้ล้อฝืดได้เหมือนกันจานดิสเบรกคดงอนะครับก็มีผลเช่นกันนะครับเพื่อนๆดังนั้น เราต้องตรวจสอบจุด จุดหมุนทุกจุดนะครับก่อนที่เรา นะครับจะปล่อยงานออกไปนะครับล้ออย่าให้ฝืดมากนะครับโดยปกติเขาให้ ค่าความฝืดของล้ออยู่ที่สองกิโลกรัมนะครับก็คือใช้ ใช้ตะขอที่เป็น ใช้ตะขอที่เป็นในตัววัด ตัววัดน้ำหนักหรือว่าตัวชั่งน้ำหนักอ่ะชนิดเล็กๆเกี่ยวแล้วก็ดึงนะครับเพื่อนๆเขาให้อยู่ที่ประมาณสองกิโลนะครับ อ่าน้ำหนักความฝืดของล้อจะอยู่ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีฝนตกด้วยมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ อ่าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ